วิตเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วย คุณเมย์เสื้อม่วงจะมาแล้วก็เอาพยานหลักฐานมาที่เตรียมจะฟ้องร้องดำเนินคดีกับคุณลีน่า นะครับนะตามพยานหลักฐานที่ปรากฏนะเดี๋ยวผมก็จะตรวจสอบพยานหลักฐานว่าอันไหนคุณเมย์เสียหายบ้างและมีความประสงค์จะฟ้องจะฟ้องร้องคุณลีน่าจังประเด็นอะไรบ้างเดี๋ยวเธอจะเข้ามานะครับนะเข้าใจนะ อืมมาแล้วนะนะครับก็ยินดีจะช่วยดำเนินการตามกฎหมายนะครับแล้วก็ผมก็ประสานงานไปทางหนุ่มกรรชัยด้วย นะครับนะนะครับเพราะว่าเป็น เอฟ ซี ของหนุ่มกรรชัยเขานะครับนะก็อะไรที่เรารับปากแล้วเราก็จะดำเนินการตามกฎหมายนะนะครับอันนี้ก็เรียนนะครับเรื่องคุณเมย์เสื้อม่วงกับคุณลีน่าจังเนี่ยเราจะดำเนินการตามกฎหมายทุกประการ ดังนั้นแล้วก็ส่วนที่คุณลีน่ามาแจ้งความผมผมก็จะตรวจสอบรายละเอียด นะถ้าเป็นแจ้งแจ้งความเท็จหรือหมิ่นประมาทมีช่องทางใดที่จะดำเนินตามกฎหมายได้ผมก็ดำเนินการ ก็แค่นั้นนะครับนะฮะก็ว่ากันไปนะฮะเราก็จะเน้นฟ้องศาลก็คงจะไม่ไปแจ้งความเหมือนกับคุณลีน่าจัง นะครับแล้วก็มีคดีของคุณหนุ่มกรรชัยก็ต้องฟ้องร้องแล้วก็นับโทษต่อกันต่อไปนะครับนะดีเหมือนกันนะครับรบกับลีน่าจังจะได้รู้ นะว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ย ที่ผ่านมาคนอื่นอาจจะไม่เอาเรื่องตอนนี้หนุ่มกรรชัยเมเสื้อม่วงทนายเดชานั้นก็จะไม่ยอม นะครับจะไม่ยอมนะและได้ข่าวว่าคุณจ๊ะหรือทนายเขาก็จะไม่ยอมเหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ดำเนินการตามกฎหมายกันเต็มที่ไปเลยนะครับนะเราจะคือที่ผ่านมาเนี่ยคุณลีน่าเนี่ยก็ชอบวิพากษ์วิจารณ์คนอื่น นะแล้วก็ไม่มีใครเขาเอาเรื่องเอาราวแต่วันนี้มาถึงวันนี้หนุ่มกรรชัยเอาเรื่องคุณลีน่าจังนะคุณลีน่าจังมาฟ้องร้องผมทั้งๆที่ผมได้ตักเตือนในฐานะเพื่อนฝูงไปแจ้งความผมก็ใช้สิทธิตามกฎหมายกับคุณลีน่าเหมือนกัน ไม่มีเสียงกันแล้วล่ะ ทำไมครับเอ๊ะมันเป็นอะไรวะเอ่อ เพราะอะไรไม่มีเสียง อืม เนี่ยมันเพราะอะไรวะเนี่ย อืม เดี๋ยวลองดูที่นะมันเพราะอะไรไม่มีเสียงนะ เสียงมายังครับ ชัดเจนแหละครับ มีค่ะ แล้วคนที่บอกไม่มีเสียงเนี่ยเป็นไงหูไม่ดีไงยังไง นะชัดเจนใช่ไหมครับ อ๋อเสียงปกตินะครับทางอ่านะครับ นะครับโอเคว่ากันไป ไม่รู้จะเชื่อใครดีบางคนแม่ก็ฟังอยู่ด้วยกันเนี่ยบอกไม่มีเสียงบางคนมีเสียงกูก็ไม่รู้ว่าใครเป็นยังไงกันเนี่ยกูงงไปหมดแล้ว นะครับนะเรื่องคุณลีน่าจังนะหนุ่มกรรชัยทนายเดชาเมเสื้อม่วงไม่ต้องห่วง นะครับนะครับนะ อืม นะครับนะ นะครับจัดเต็มที่ครับไม่ต้องห่วงก็ว่ากันตามพยานหลักฐานนะนะคุณลีน่าจังคุณก็นะต้องได้เจอกับผมเจอกับหนุ่มกรรชัยเจอกับเมเสื้อม่วงในชั้นศาลแน่นอนนะครับเราจะไม่เน้นการแจ้งความ นะเราจะเน้นการใช้สิทธิทางศาลโดยตรงอันนี้เรียนไปยังคุณลีน่าจังเลยนะ การมีเรื่องกับหนุ่มกรรชัยทนายเดชาเมเสื้อม่วง นะครับหรือแม้กระทั่งคุณจ๊ะนะครับหรือใครแล้วแต่เนี่ยแล้วก็คุณณวัฒน์ด้วยเท่าที่ผมทราบแล้วก็พจน์อานนท์ด้วยเนี่ยเราจะ ใช้สิทธิ์ทางศาลกันตามปกติไปเลย สบายๆนะครับอ่านะ นะครับเนี่ยเชียร์คุณหนุ่มกรรชัยครับนะครับเรื่องนี้ไม่มีเงียบเดี๋ยวรีบดำเนินการอาจจะเป็นอาทิตย์หน้าก็คงจะรวบรวมพยานหลักฐานก็ฟ้องศาลกันไปตามตามกติกา นะนะครับคุณไลฟ์สดก็นะข่มขู่จะไปแจ้งความเมเสื้อม่วงทุกวันคุณไปแจ้งไว้สองครั้งแล้ว นะถ้ามันไม่เป็นความจริงคุณก็ต้องเจอสวนกลับก็แค่นี้ธรรมดาก็ว่ากันไป นะครับชัดเจนนะ อืม อ่า นะดำเนินคดีจะได้เข็ดอ่านะครับดีครับเอาให้หนักๆครับเพราะฉะนั้นเขาก็เห็นว่าใครๆไม่เอาเรื่องเขานะครับอืม นะแม่ค้าออนไลน์ตัวนี้ก็หมดทางทำมาหาแดกไปแล้วตั้งแต่แม่ตั๊กกับป๋าเบียร์ไปออกรายการก็แม่ค้าออนไลน์ตัวนี้ขายของไม่ได้โทรศัพท์มาบอกตัวนี้ไม่มีใครเชื่อแม่ค้าออนไลน์แล้ว นะคิดว่าจะเป็นแบบแม่ตั๊กป๋าเบียร์หมดแล้ว นะครับไอ้รับจ้างรีวิวดารานักร้องตรงนี้ก็ไม่มีไม่มีใครแล้วครับคนไม่เชื่อแล้วเพราะว่าเจอคดีแม่ตั๊กเข้าไปก็เป็นไงโอ้โหดารานักร้อง อินฟลูเอนเซอร์สามสิบเอ็ด สามสิบสองคน ถูกกล่าวหาว่าไปร่วมกันไลฟ์สด ชวนคนให้มาเสียเงินเสียทองให้กับแม่ตั๊ก นะครับตอนนี้พวกดาราอินฟลูเอนเซอร์ที่ไปดารานักร้องอินฟลูเอนเซอร์ที่ไปไปร่วมกันไลฟ์สด ให้กับแม่ตั๊กตอนนี้เครดิตเสียหมด พูดอะไรก็มีใครเชื่อแล้วครับ นะครับไม่มีใครเชื่อกันแล้วครับ ตอนนี้ไม่มีใครเชื่อแล้ว จบหมดแล้วครับบางคนถึงขนาดร้องห่มร้องไห้ นะเอ่อนะครับต่อหน้าผัวกันเลยอ่ะ มันมันมันแย่แล้วคนไม่เชื่อแล้วอ่ะตอนนี้จบแล้วดารานักร้องอินฟลูเอนเซอร์ที่ไปรับจ้าง จากแม่ตั๊กและช่วยกันเชียร์ให้ซื้อทองซื้อผลิตภัณฑ์ตอนนี้ครับ หวาดผวานั่งไม่ติดครับกลัวติดคุกกันไปหมดแล้ว แล้วก็ผลกระทบต่อชื่อเสียงบารมีตัวเองอ่ะไม่มีใครเชื่อกลัวจะไปแล้วมาไลฟ์สดหลอกลวงประชาชนอีกจบแล้วครับ นะครับจบครับ ดังนั้นเมื่อเราเป็นคนดังเป็นดาราเป็นนักร้องอินฟลูเอนเซอร์เหมือนพี่เดพี่เดเป็นอินฟลูเอนเซอร์ พี่เดก็จะไม่ไปทำมาหาแดกอะไรกับ เอฟ ซี ไม่มีการทำมาหากินหาแดกอะไรต่างๆนะครับจำไว้เลยนะนะครับเรามาให้ความรู้แล้วก็ตรงไปตรงมาใครชอบกูก็เข้ามาไม่ชอบก็ช่างแม่งก็ไป นะเราเป็นรายการประเภทเตือนภัยแล้วก็เป็นรายการที่นะจัดรายการคนที่จบกฎหมาย นะครับให้ความรู้ทางกฎหมายแต่อาจจะพูดจาปากหมากวนตีนอะไรก็เป็นสไตล์ของเรา นะเพราะว่าเราไม่สามารถแก้นิสัยสันดานอะไรได้เพราะกูอายุหกสิบกว่าแล้ว นะไม่นานก็ตายหาแล้ววันๆก็มีเวลาก็หนึ่งพักผ่อนเย็นก็กินไวน์ ใครมีไวน์เยอะก็ส่งมาให้วันละขวดสองขวดก็ดีถ้าเยอะก็วันละลังสองลังก็แค่นั้นแหละ นะครับแล้วก็มีเวลาก็เที่ยวเดือนนี้เดี๋ยววันที่ยี่สิบห้าก็ไปประเทศจีน นะต้นเดือนก็ไปมาญี่ปุ่นแล้วก็เที่ยวไปเรื่อยพักผ่อนออกกำลังกายจบแล้ว นะแล้วก็ติดตามข่าวสารอะไรต่างๆที่เป็นประโยชน์ก็มาเตือนภัยกันนะครับเรื่องราวแม่งก็มีแค่นี้เพราะฉะนั้นคนดังๆเป็นดารานักร้องอินฟลูเอนเซอร์อย่าใช้ความดังไปหลอกลวงประชาชน เนี่ยสามสิบเอ็ด สามสิบสองคนดารานักร้องตอนนี้หมดอนาคต บางคนเป็นนักร้องนะ ไปรับจ้าง นะอ่ารีวิว ไปไลฟ์สดร่วมกับแม่ตั๊กอ่ะไปไลฟ์สดร่วมกับอะไรอะ ไอไออะไรไอขายทองอย่างนั้นน่ะดาดดาดดาดเลยอะนะโดนไปสองดอกอะ ก็แสดงให้เห็นว่า ใครจ้างกูไปหมดอะ กูไม่สนใจไม่ตรวจสอบหาอะไรหรอกขอให้กูได้เงินชั่วโมงละแสนห้ากูไปหมดตอนนี้หมดอนาคตครับ นะเออใบหนาดใบหนาดอะก็มีนักร้องคนนึงก็ไปไง ก็ไปร่วมไลฟ์สดเขาอีกอ่ะ ก็ไปรับจ้างเขาอีก แล้วก็เออแม่ตั๊กก็ไปรับจ้างเขาอีกโอ้โหจบเลยครับ นะครับเพื่อเงินนะบางครั้งเนี่ยเพื่อเงินทำได้ทุกอย่าง นะครับนะแต่ว่า เราไปไลฟ์สดทั้งแม่ตั๊กทั้งใบหนาดเนี่ย ทำให้คนหลงเชื่อเสียเงินเสียทองเป็นจำนวนมากแล้วคนเหล่านั้นเป็นชาวบ้าน นะหาเช้ากินค่ำเสียเงินเสียทองไปเป็นจำนวนมาก นะตอนนี้นะผลกรรมแม่ก็เริ่มออกแล้วชื่อเสียงก็เริ่มป่นปี้ ตำรวจก็โดนกดดันให้เรียกคนเหล่านี้ไปแจ้งข้อกล่าวหานะครับเนี่ยตอนนี้ก็หนักแล้ว นะแล้วคนเดี๋ยวนี้ก็ต่อต้านโดยการ ไม่ติดตามไม่ซื้อของออนไลน์กับบรรดานักร้องนักแสดงอินฟลูเหล่านี้แล้วครับ นะผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่อยากจะต่อต้าน นะอย่าไปซื้อของกับแม่ค้าออนไลน์ที่เอาเปรียบประชาชน นะครับนะแล้วก็พวกอินฟลูอะไรต่างๆทั้งหลายที่แหกตาประชาชนเนี่ยเราอยากไปสนใจมัน นะนะครับเดี๋ยวนี้นะครับเป็นดารานักร้องนักแสดง จะต้องทำมาหากินแบบสุจริต นะคุณธรรมศีลธรรมแม่งต้องมาก่อน นะครับนะนะครับตอนนี้นะครับเรื่องแม่ค้าออนไลน์ก็ชิบหายกันทุกวันแล้ว นะตั้งไปออกรายการหนุ่มกรรชัยเนี่ยรายการหนุ่มกรรชัยเป็นรายการที่ดีมาก นะเอาแม่ค้าออนไลน์เอาหมอดูเอาอะใครแล้วแต่ที่แม่งเร็วๆชั่วๆอะไรต่างๆเนี่ยไปออกรายการเนี่ยดีมากเลยมันเป็นการกระชากหน้ากาก ทำให้พี่น้องประชาชนตื่นตัว นะครับตื่นตัวและระมัดระวังตัว ถ้าไม่มีหนุ่มกรรชัยเนี่ยพวกหมอดูแม่งก็ต้มกันไปเรื่อยหลอกกันไปเรื่อย นะแล้วตอนนี้มีอะไรพวกอ้างเป็นเทพร่างทรงอีกหลอกลวงประชาชนอีกเยอะแยะ เป็นเทพบ้างเป็นฤาษีบ้างหลอกลวงเงินทองประชาชนอีกเยอะ หนุ่มกรรชัยต้องเอาคนพวกนี้พวกที่ดูแล้วเหมือนปัญญาอ่อนเนี่ยไปออกรายการ นะพวกปัญญาอ่อนมิจฉาชีพต่างๆเนี่ยเอาไปออกรายการได้เยอะ นะชักชวนคนลงทุนทาง YouTube ก็มีคนนะอ้างตัวเป็นครูบาอาจารย์ อ้างตัวเป็นด็อกเตอร์ชักชวนคนลงทุนนะครับ นะทำผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรบอกว่าอะไรเนี่ย นะตัวเองเป็นอาจารย์ชื่อดังนะลงทุนกับอาจารย์สองร้อยไร่ปีนได้พันแปดร้อยล้านครับ นะอยากจะให้ทางสคบไปตรวจสอบที่มันเรื่องจริงไหม นะลงทุนปลูกพืชกับอาจารย์ดังด็อกเตอร์ดัง ทาง YouTube นะครับนะลงทุนสองร้อยไร่ได้กำไรปีละพันแปดร้อยล้าน นะครับแต่ถ้าเกิดมีห้าสิบไร่ลงทุนหนึ่งร้อยล้านได้กำไรร้อยแปดสิบล้านนะครับเป็นอาจารย์ดังครับ นะอ้างมหาลัยชื่อดังด้วย เนี่ยมันเยอะแยะยังยังมีนะครับมาชักชวนคนลงทุนเนี่ยปรากฏผมไปตรวจสอบแล้วไม่มีใครสำเร็จเลย มันเยอะแยะ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยพบเห็นการหลอกลวงการร่วมลงทุน อ่านะครับ นะ เอ่อนะ ใครมีหลักถงหลักฐานการหลอกลวงอะไรก็แจ้งมาได้นะ นะครับเอ่อผมจะได้ประสานงานตำรวจตำรวจ ให้เขาลากคอมเข้าคุก ประจานผ่านโซเชียลนะมิจฉาชีพแม่งเยอะอืมนะ อ่านะครับ แถวหนองจอกก็มี อ่า นะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย นะครับมีอะไรครับเรื่องไหนนะครับเนี่ยโอ้โหบานเลยเนี่ย ชอบอาจารย์ครับเราตรงไปตรงมานะเราเป็นอินฟูสายกฎหมายไม่มีแล้วครับจะมาหลอกลวงลงทุนขายสินค้า ขายอะไรของของผมไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรขายเรามีแต่หำครับ เออนี่อะไรเป็นเขียนใครเนี่ย อะไรวะเนี่ย มิจฉาชีพเยอะมาก ใส่ซองแดงซองชมพูก็มีใน TikTok มีอีกพวกหลอกขายพระได้ร้อยล้านต่อปีโอ้โหแม่ง ไอ้พวกนี้มิจฉาชีพจริงๆเนี่ย